สวัสดี Valorant ชาวไทยที่ใช้เมาส์เล่นเกมกันด้วยนะครับ คอนเทนต์วิดีโอในวันนี้นะครับ มี Radiant คนหนึ่งนะครับ ติดต่อผมเข้ามานะครับบอกว่าผมอยากเจอกับ เก้า คนนะผมขอโดน Iron เก้า คนรุมเลยจัดไปนะครับหนึ่ง Radiant vs เก้า Iron นะครับผม โดยทางผมนะครับจะทำการ nerf ทางทีม Iron อย่างมากๆนะครับ ห้ามใช้ skill ห้ามซื้อเกราะและเลือดเหลือหนึ่ง เอช พี นะครับ Radiant ใช้ skill ได้ไม่จำกัดและกระสุนไม่จำกัดนะครับผมใครจะชนะนะฮะถ้าหากคุณอยากร่วมสนุกลิงก์นี้ขออยู่ใต้คลิปนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Going back, shawty with me, I step up. G T A for the ops, ain't no less stuff.
สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผม ผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า สอง ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ แอท GasTopUp ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม
ไปเพื่อนคนมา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 
คนยืน
ร้านไหน
อยู่
ไป
ไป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 
แยกแยกครับแยกแยกละละ
แยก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 
แยกกลุ่มแยกแยก
เออทุกคนล้อมผมทุกคนล้อมผมทุกคนล้อมผม
เอาเลยครับ
ได้เลยพี่
เริ่มแล้วเหรอครับ
เฮ้ยเราเหลือไหน
โอ้โห
เนี่ยสิบกว่า
ไปไปไป
ก็
พี่ครับพี่ครับเล่นอะไรที่บอกว่าได้ได้ไหม
โอ้คนหนหูอ่ะ
เฮ้ยหยุดเถอะขอร้อง
ไม่ได้ด้วยแล้วมีอะไรเปิด
อ้าวจะเตะแล้วพี่อยู่เลยพี่
แต่เราปิดกระสุนไม่จำกัดอ๋อเราต้องปิดเราต้องปิดเราต้องปิด
เฮ้ยนี่กลับมาแล้วเฮ้ยเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
ปิด
ไม่ได้ไง
โอ้ย
ก็คือต้อง
โอ้ยเรื่องทีละคน
โอ้
โอ้ยอย่างกับนินจา
ไอ้เจ็บไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเขาเขาเขาจับ
เขานินจามากเลยอ่ะเขานินจาเลยอ่ะ
เราเพิ่งมาเนี่ย
เสียงตรงแท้
โอ้ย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 
เดี๋ยวเรา
นีออนเลือดเต็มมา
นีออนเราเพิ่งมา
สวย
เขามาว่ะเขามา
เขามาโคตรตึง
เออ
เอ้ย
ทุกคนดูเงินเขาทุกคนดูเงินเขา
แยกกัน
มามาเลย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 
เราเพิ่งมาฮัลโหลเกิดอะไรขึ้น
หนึ่งสอง
เออไปดูดิ
สามเขาเขาบอกเราสิบห้าวิพี่
เอ้ยผมเห็นมีดลอย
เราสิบห้าวิก่อน
เอาสิบห้าพี่
ไปได้แล้วเนี่ยไปได้แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเห็นนี่ป่ะเห็นปืนลอยอยู่ป่ะ
ใช่ปะเห็นเหมือนผมเลย
เออคุณเห็นปืน
มากอาจารย์โปโล
มีด
เฮ้ยเห็นเหมือนกันเห็นโค้ดใช่ไหมโค้ดใช่ไหม
เออใช่ใช่
เขาผมเป็นอันติอันติแชมป์มา
ไหนอะตัวไหน
ผมเป็นมีดลอยโอ้ย
โอ้ยตายเลย
เว้ยเว้ยเว้ยโอ้ย
เกินเกินเกิน
เสียโอคา
แป๊บเลยแป๊บเลยไม่ใช่ปืน
เมื่อ
ตาจริงต้องหามุม wallbang เขาอะต้องหามุม wallbang เขาอะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเอาเลยเอาเลยเลย
พี่เขาไปเลยพี่เออสวย
เออ
ไหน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 
คนไทย
ก็หย่อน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 นะครับหย่อน
เดี๋ยวครับ
เอา
เอ้า
เอาเอา
เดี๋ยวโดนระเบิดฝั่งนู้นต่อตาย
ให้ผมชูไหมให้ผมชูไหม
ชุบเลยชุบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดครับ
ไม่ชูครับไม่ชูไม่ไม่ชูครับไม่ชู
no skill no skill
เมา
เหตุการณ์เกินไปอ่ะ ถอนตัวตอนนี้ทันไหมถึงแม่งไม่ได้
อุ้ย
ถ้าจะโผล่ต้องโผล่พร้อมกันเลย
แฟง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 ไปเลยแฟงไปเลย
ปืนโคตรลอย
เฮ้ยแฟง
เออหน้าไซเฟอร์ปืนโคตรลอยเลยอ่ะ
สวย
สวย
ผม
เฮ้ย
แต่เพื่อคมผมไปเป้า
โอ้
เออไปรอก่อนไหมรอก่อนไหมเดี๋ยวเล่นได้เลย
สิบห้าวิพี่สิบห้าวิ
แล้วก็โดดหมุนเล่นไปก่อนไปปัดเริ่มสิบห้าวิแล้วเนี่ย
ไปเลยพี่
เฮ้ยเสียงอยู่
เฮ้ยผมได้ Phantom Buddy Radiant ด้วยพี่
ไหน
แปะให้หน่อยครับแปะให้หน่อย
รู้สึกภูมิใจ
ไหนครับ
ผมเปิดไม่ได้ผมเปิดไม่ได้ สมมติให้ไม่ด้วยใช่ไหม
เขาอยู่เอเขาอยู่เอ
เขาอยู่นี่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 ลบเลยลบเลยเขาอยู่หลังเขาอยู่หลังนะ
ผมรีว่าโคโยตี้
อย่าอย่าอย่ายิงซ้ำไอ้ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เฮ้ยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยเฮ้ยพี่ไหนสวยสวยสวย
สวยพี่
งัดหัวคมคม
Radiant ตังไม่จำกัดด้วยโอ้โหโคตรบัฟอ่ะ
อ๋อ
โอ้ผม
Radiant ไม่จำกัดอ้าวใช่เหรอพี่พี่ Radiant ตังไม่จำกัดด้วยโคตรบัฟอ่ะโคตรบัฟอ่ะไปลุยโอ้เขาเปิดอันติทุกตาแน่เลยว่า
ใช่อ่ะอยู่นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
พี่หรอ
อาจารย์ตัวเอง
บีแหละตรงเนี้ยใช่บี
นั่นไงอยู่ด้วยไงตอนนี้เหมือนเซลล์เม็ดเลือดทุกทุกส่วนกำลังเข้ามา
อ่า
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เขาเข้าไปได้ไง
เข้าไปพร้อมกันนะพี่พร้อมกันนะ
พร้อมกัน
เราต้องพร้อมกันนะสามสองหนึ่งไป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 
ลูกสองลูกสองลูกสองเขาจะไม่ได้กินลูกสอง
เข้าไปเลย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 
เข้าเข้าเข้า
เข้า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 
เข้ากันครับเข้ากัน
อ๋อเฮ้ยเขาได้เขาได้หนึ่งลาวอ่ะเขาได้หนึ่งลาวอ่ะเขาได้หนึ่งลาว
เขารวยแน่
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ
เราเราเล่นเอาดิแล้วเราเปลี่ยนใหม่เป็นจัดไหม
ทำไมเขาฆ่าไม่ขึ้นเอ็ด
ปาระเบิดปาระเบิด ปึ้ม
โอ้ ไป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 
เราข้าวพี่เรา
ว่าไป
เท้า
ไป ลุย
เออเสียงโอดินกลับก่อนด้วยนะ
ขออนุญาตแฝงผมจะเอาเหลาผมจะเอามีดเหลาทุกคนยื้อไว้
จะยื้อยังไงก่อน
ยื้อไว้ครับทุกคนผมเชื่อใจ
การได้บอกผมทีจะยื้อยังไงก่อน
อ๋อผมจะเอามีดเหลาเขาให้ได้นะครับทุกคนจะต้องมีความสามัคคีคือพลัง
ไอนีออนได้เลยไหมไอ้ไอนีออนก็หลุดไปอยู่แล้วอ่ะ
กล้านีออนเหรอ ป๊อปปิ้นสวิง ป๊อปปิ้นสวิง ผมป๊อปปิ้นสวิงมากคือไม่อะไรเงี้ย
เละเละจะต่อยผม
เออไปรอรอก่อนไหมพี่รอก่อนไหมรอรอสิบห้าวิก่อนไป
ไอเราต้องไปกันก่อนไงเราไปดักไอ เรากันแบบที่เอ้ยเขาเปิดไมค์มาหาเราด้วยว่ะ
เราเล่นกันยังไงให้เหมือนบุกอ่ะจริง เข้าใจป่ะพี่เล่นกันยังไงเหมือน
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
โอ้โห
<laughs>
มีไฟมีไฟเทคนิค
เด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 
จะแท็บจะแท็บ
จะแท็บจะแท็บ
จะแท็บ ไป
ลุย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 
เปิดอะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เขาโอดินมา
ไอ้เหี้ยตกใจหมดแล้ว
หายหายหาย ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเขาปิดแล้วเหรอ
คนตกใจอ่ะตกใจมากเลย
เข้าใส่ไปแล้ว
ปล่อยไวจังวะ
ใส่แตกใส่บีแตก
มีแตกมีแตกโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห เอาแพ้แล้วเอาแพ้แล้วยิง
แพ้แล้ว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 
โอ้ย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 หลังกล้องหลังกล้องเขียวหลังกล้องเขียว
โอ้
หมดหมดไอ้เหี้ยพลทหารกูเหลือสองคนแล้วไอ้พลทหาร
โอ้
เอ้ยเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนท้ายแล้ว
พลทหารกูเหลือสองคน พลทหารกูเหลือหมดพลทหารกูหมดแล้ว พลทหารกูหมดแล้ว
รีเฟกดีนะแต่ยิงไม่โดนหัวรีเฟกดีนะแต่ยิงไม่โดนหัว
ไม่นะพลทหารของฉันหมดแล้ว
เป็นคือมันเข้าหัวแต่มันทะลุไงพี่ประเด็น
พลทหารของเราหมดแล้ว
คาชโ
เฮ้ยแปดต่อสอง
เอ้า
โอ้ยเล่น
แล้วเนี่ยครับแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
โอ้ยเทพ
ขอแลกโอพีหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไม่เอาครับเอาได้ครับได้ครับเอาได้
ผมว่า
อยากลองเล่นดิว โอพีโปลู
เราเข้ามาเอ
อยากจับตูดมังกรมะนาว
เสียงที่อื่นมี
จับตูดพี่เนี่ยจับตูดมังกรเลยเหรอ
ครับผม
นี่เป็นคนนี่เป็นคนนี้นะโรคจิตนะเนี่ยจับตูดมังกร
โอ้นี่ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวชมยังไงวะเดี๋ยวโรคจิตคือคำชมนะทุกคนจำไว้นะครับ
เหลาเหลา
ไนเปอร์ไนเปอร์
เดินพี่พี่พี่ใจเย็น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 
มังกรครั้งแรก
ยันระเบิดไปเออเออเล่นกับบนล้อ
แล้วแล้วเอาพี่รู้
ผมโปรลูนะตอนนี้ผมโปรลู อันนี้
ไออันนี้สวยพี่
จะกินเทพ
สวยเนี่ยคุณก็รู้
คุณก็รู้ว่าเป็นใคร
เขาลงมาเขาลงมาเขาลงมา
เฮ้ย เฮ้ย
ไฮไลท์มีไฮไลท์มีไฮไลท์ไฮไลท์
คิดใหม่ว่ะ
ขอโทษครับ
มามามาตามผมมาตามผม ไประ
เบิดเลยปึ้ง เนี่ยเขาเก็บเราไปสี่สิบสามตัวแล้วเนี่ยดูแต่ละคน
แต่ทำไมเล่นเล่นเล่นเหลือตรงนี้นะ
กูฆ่าตัวตายแม่งเลยสัส
ไม่ทำไมเล่นอ๋อ
เฮ้ยแป๊บนึงผมขอฆ่าตัวเองแป๊บนึง
ไม่พักไม่พัก
เขาคมอ่ะเขาคมอ่ะอุตส่าห์เห็นก่อน
เล่นเหลือหนึ่งเล่นเหลือหนึ่ง
เฮ้ยรอดได้ไงรอดได้ไงเล่นเหลือหนึ่งจริงๆด้วยไม่อะไร เขาก็ซื้อกรอบมาที่ว่าเลสอะเลสซื้อกรอบผมโอ้ทำนี่ ช่างมันช่างมันตอนนี้เล่นเหลือหนึ่งแล้วค่าเท่ากัน
เฮ้ย
เฮ้
งัดหัวคม ได้สกิลใหม่แล้วงัดหัวว่ะ
ระเบิด
มาคนเดียวเลยคนเดียวเลยปามามา
มาคนเดียวเลยคนเดียว
ระเบิดโดนหมดโดนหมูโดนหมูปืน ปัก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 ไม่ได้อยู่
สิบห้าสิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้าวิ
ได้แหละที่บุกได้อยู่ได้อยู่เรื่องแหละที่บุกได้อยู่แต่ถ้าเขาแชร์คลาสสิกแล้วก็ไม่ตายนะจริง
กระสุนไม่จำกัดไม่มีแล้ว
อันนี้แพ้ได้แล้ว
ผมโดนดับบัตรเป็นซี่อ่ะ
แพ้แพ้
เลยพี่แพ้เลย
ไม่ย้ายเลยรีบย้ายเลย รีบย้ายไปเลยเขา
โอ้ยยิงไม่โดน
เขาเขาไปบีเขาไปบีมาเอมาเอไม่ไม่ไม่ เขาไปบีแล้วเขาไปเขาจะไปบีเขาจะไปบี
แน่ใจ
หรือเปล่านะ
อืมไม่มีสัจจะ
อุ้ยเขาคมเขาคมเขาคม
อุ้ย
เว้ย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 
ขา
ลอย
แทนเลยแทนแทนแทน
จะเปิดโกโก้กลัวพี่จอยคุณคือความหวังสุดท้าย
เขาหลังมันเขา
เฮ้ย เฮ้ย
รอรอรอโอ้
เฮ้ยนีออนคนสุดท้ายครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ยอมไม่ยิงอ่ะโอ้
โอ้นีออนนีออนโยนเกม
อีกแค่สามตาพวกเราต้องทนหน่อยครับทหาร
เออ ปัง ปัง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 เลยไปเก็บ
Go let's go let's go
ค่าค่านีออนเลยพี่
ป้าป้า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอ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 สิบห้ารอสิบห้ารอสิบห้า
ห้าแล้วเนี่ยสิบห้า
ไม่ถู
เขามาเชลเขามาเชลเขาน่าเขาน่าจะมาเชล มาแชร์มันก็ Vandal เลย
เอ้า
Spectre ว่ะ
โอ้ย
เกลียดนะ
แล้วแต่ Free Fire อีกแล้ว
เฮ้
เฮ้ยเลนแบกไปเลนแบกไปเลนแบก
ระวังสบู่ตกนะฮะ
ปึ้ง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 ไป
โอ้ยพอเดี๋ยวพี่ผมหูผมจะแตกละ
ร้อยยี่ห้าร้อยยี่ห้าใจเย็น
เฮ้ย
ไปบุก
เพื่อนทุกคน
โว้โว้
เขาอยู่มีเขาอยู่มีเขาอยู่
เขาเล่นอะไรอ่ะ
เออเขาเขา Spectre เขา Spectre เขา Spectre
โอ้ Spectre อีกทะลุโอ้โห
สามคน
เกินเกิน
ตอนนี้ก็ไม่ช่วย
คิวจอยความหวังสุดท้ายคิวจอยความหวังสุดท้าย
ตลอดเลย
ตลอดเลย เฮ้ยศพที่มีโอดินนะใต้
โอ้ยลูดเดินลูดเฮ้ยโดนลูด
ไม่ทันไปไม่ทัน
ulti พี่ ulti ulti เอ้ย ulti ลืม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 
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นไม่ทันละ
นีนีออนโยนเกมครับ
ไม่ตึงว่ะ
รีบรีบรีบครับรีบรีบ
หอนแค่สองตายกูทหารกูทหารแค่สองตากูทหารทหารสองตายกูทหาร
ได้
สองตากับ Radiant อ่ะยันระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวว่างสองคนเหรออ๋อ
คนเดียวคนเดียวคนเดียวโอ้สองคนตาย
ผมได้ยินเสียงเกินเนี่ยสองรอบอ่ะ
ไอ้ไอ้
อีกลัวจังเลยครับ
เฮ้ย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 วัยรุ่นทำอะไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่น
วัยรุ่นทำอะไรล่ะวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไงล่ะเฮ้ยแพนแพนเปิดได้ไหมแพนเปิดได้ไหมอย่าอย่าให้แพนเปิดอ่ะจะถือจะวาง op จะจะเล่น op เขามี op มี op ตั้งสามก็บอกอะแพนเปิดเดี๋ยว
อ๋อผมเช็ค
ขอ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 มาก้อนหน่อยขอมาก้อนหน่อยขอมาก้อนหน่อยขอมาก้อนหน่อย
ตายแล้ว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 ยังไม่ได้ยิงเลยตายแล้ว
เฮ้ยรอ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 เสกรอเสกรอ
เชี่ยวอลแบงค์ไม่ตาย บุญกูหนา
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยิง
โอ้ย
เว้ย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 
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะเฮ้ยวัยรุ่น
ทำอะไรล่ะวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไงล่ะเฮ้ยแพนแพนเปิดได้ไหมแพนเปิดได้ไหมอย่าอย่าให้แพนเปิดอ่ะจะถือจะวาง op จะจะเล่น op เขามี op มี op ตั้งสามก็บอกอะแพนเปิดเดี๋ยว
อ๋อผมเช็ค
ขอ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 มาก้อนหน่อยขอมาก้อนหน่อยขอมาก้อนหน่อยขอมาก้อนหน่อยเฮ้ยรอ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 เสกรอเสกรอ
ตายแล้ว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 ยังไม่ได้ยิงเลยตายแล้ว
เชี่ยวอลแบงค์ไม่ตาย บุญกูหนา
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยิง
เว้ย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 ไม่ทิ้งหรอกอย่าทิ้งอย่าทิ้งแต่ให้มึงทิ้งแล้ว
เกมนี้ก่อ
เราแค่แบบเราแค่ทะลวงบีแล้วก็แบบเอาลูกซองไปจอด
อเด็กขับไปกินแล้ว นี่ไงเขาเปิดเลยด้วยไง เขาไม่รอเลยไง ดักดักดักคนถือสองดักยิงแล้วตายให้คนถือสองดัก
เฮ้ยเจ็บเจ็บหนักแต่ว่าฮิว
ตายยิงไม่โดนเพราะแม็กหมด ตายแต่คุณก็ดูออกแล้ว ลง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 มาจากโต๊ะกันเนี่ย เอ้าผมไม่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
ขออีกลูกขออีกลูกขออีกลูก
โอ้ยตายตายนี่ตายเลยนี่ตายเลย
เฮ้ยอย่ารู้
เออจะวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงหน่อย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  บุก บุกเจ๊เจ๊
บังดาวหู
ผมยิงมาห้าสิบ แต่เขาฮิวแล้ว
โอพีเลยต้องโอพีแล้ว
ผมหมดแม็กเลยพี่
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นโอ้ย
อุ้ยร้อยยี่
โอพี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 
เราได้เราได้
เดี๋ยว
หาปืนไม่เจอหาปืนไม่เจอ
ร้อยยี่หิวไม่เต็มมันหิวไม่เต็มหลอด
เฮ้ย
เกือบเต็ม
มัน Radiant Radiant ปลอมตัวมา
ก็เขา Radiant แหละ
เนี่ยผมหมายถึงฟุกไอ้ซีดีฟุก
จริงๆแล้วเขาอยู่ Iron นะ
โอ้ยแรงไปแรงไปแรงไปก็แรงไปบางที
จริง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 เขา
เดี๋ยวต้องไป
เขาบอล
จะไปอยู่กับ
เขาบอก เอ้า
สไปร์
เขาเบื่อเขาเบื่อเบอร์เกอร์เขาเบื่อ
เอาแล้วใครโยนให้นีออนเอา
ผมบอกแล้วคุณไม่มีวันชนะ
ไปยิงเลยไปยิงเลย
เขาเบื่อเบอร์เกอร์แล้วเขาเขาอยากกินสไปซ์แทนแล้ว
ไปยิงไปยิงไปยิงเอลสไปนีออน
เขาอยากกินเขาเบื่อเบอร์เกอร์เขาอยากกินสไปซ์แทนคำโต
<laughs>
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมายืนด้วยกันก่อนมายืนล้อมเลี้ยงก่อนยืนล้อมเลี้ยงลูกเดียวพอนะลูกเดียวพอนะ
เออเอาสไปซ์นีออนอีกอะ
เอา
โอ้ โยนจัด
ผมเชื่อเลยเขาอยู่บี เขาอยู่บีเมน แต่ระวังหน่อยก็ดีนะ กิน เราต้องบุก
ปืนสงครามเสียงปืนที่ดังไม่หยุด
เราต้องบุกอ่ะพี่ ต้องบุก พอสไปเราอยู่กับนีออนต้องบุกไปฆ่าเขาเลย
ล่าล่าล่าตัวเขา อ่า
โอ้ยเขาเขาให้เขามาขวา
สแปมไปเลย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 ด้านบนนั่นน่ะ
เก็บเก็บระเบิดเก็บระเบิดแล้วแล้วไป plant B ไป plant B ไป plant B เขาอยู่ A เขาไป
โอ้ย
Go B go B go B
แป๊บเดียวเท่านั้น
โอ้ยนี้เลยโอ้ย มุม แล้วก็เขาเข้าหัวนี่ร้องเลย
Seconds left.
plant plant B plant B plant B
วิคิวจอยตึง
มันอยู่นู่น
ไปฝั่งนู้นไป mid เลย
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง เดี๋ยวเสียงโผล่อุ้ย
ดัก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 ในซ้ายดักในซ้ายครับดักในซ้ายเขาอยู่ในซ้ายดักในซ้าย
ชาเบอร์นี่เร็วชาเบอร์นี่เร็ว
อยู่ main
จิเลบี้
รอนะรอนะ แอปไอ
วิ่งเหนียวก็ก็คือ
ดูเขาบายดิ
เขาเขาเล่นไม่ให้มองเลยอ่ะ โอ้โห
คนแบบลี้ลับไม่อยากให้มอง
โอ้โห
ยื้อเวลาไว้
เอาเสียไม่ออก
เคยยื้อเวลาไว้
อยู่อยู่อยู่ฝั่งขวา
สวยมาก
อุ้ย
สวย
โอ้สวย
ดีครับผมจะไปเล่นเกมเลโก้แล้ว
แต่ละคนยิงกันแบบไม่
ขอถามความรู้สึก Radiant ขอถามความรู้สึก Radiant นะครับ
มันนัวมากเลยอะ
มันโดนพี่ก็
นัวนี่อร่อยป่ะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ก็ก็นัวแหละครับ
ฮะ
นัว
ฮะ ตามมุกไม่ทันอ่ะตามมุกไม่ทันอะ
ช่างมันเถอะงั้นงั้นขอจบการสัมภาษณ์ไว้เท่านี้นะครับ
ยาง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 ใจเย็นใจเย็น
ทุกคนออกดีพร้อมกันเลย
ฮัลโหล
แต่ Radiant ตึงมากครับ Radiant ตึงมากครับ เก็บไปเก้าสิบคิว
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ เก็บไปเก้าสิบคิว
ฮัลโหลครับใครได้ยินบ้างใครได้ยินบ้าง
ได้ยินครับ
ครับได้ครับ
เอาโยนรู้ตัวแบกลงไปแล้วอ่ะตัวแบกเขาไปอีกห้องหนึ่งแล้วอ่ะตัวแบกเขาอยู่ข้างบนห้องนอน
ง่วง
แต่เขาง่วง
จบเกมปั๊บหลับคาเก้าอี้
ตอนแรกผมดูว่ามันจะง่ายกว่านี้สิโอ้โหมาเป็นกองทัพเลย
ง่ายง่ายพี่พี่มันจะง่ายยังไงพี่พี่ปรับให้มันเล่นเหลือหนึ่งเล่นเหลือสิบเขายิงนั้นเดียวก็ตายก็เลยยาก แต่ไม่ยาก
ตอนแรกผมนึกว่าหมายถึง Radiant จะยิง Iron ง่ายกว่านี้มันยากเกินไปนี่ว่าวิ่งมา
เออมันยากยากยาก ตามความรู้สึกดีครับว่าตอนตอนเกมแรกที่โดนสิบสามศูนย์รู้สึกไงบ้าง ในมูลที่เรา
รู้สึกว่าต้องอัดใหม่
ก็ตอนก็ตอนคุยก็ตอนคุยกันเราก็บอกว่า ก็ตอนคุยกันผมบอกกันว่าบอกว่าบอกว่าเราเรามีเราเราโอดินไล่กาเขาเลยกดกดค้างเลย เราโอดินกดค้างเขาเลย
คอมมูครับคอมมูนิเคตระดับโลกครับผม
แต่ Moddy ไปไหนแล้วพี่ Moddy ไปไหนแล้ว
Moddy เขาอ่านหนังสือสอบครับสอบกลางภาค
ผมสอบปลายภาคอะไรพี่ แต่ก็ยังโดดมาเล่นเกม สอบมาลืมนี้แต่ก็ยังเล่นเกมอยู่สุดยอด เด็กดีแห่งปี
อันนี้คือสัมภาษณ์เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สอบปลายภาค
ครับผม
เล่นเกมเลโก้ละ
สอบปลายภาค
ขอบคุณอ่าทุกคนมากนะที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ Radiant สนุกหรือเปล่าสนุกอยู่นะผมว่า
ก็หนุกอยู่ครับ แต่มัน
เขาแห้ง
ติดติดติดที่โอดินเฉยๆอ่ะ
โอดินนี้
มันมันมันเป็นด่านนั่นแหละครับ ว่าโอดินมันยิงยิงกาด
ด่านนี้
ได้ครับ
มันทะลุ
ด่านกระดาษ
มันเถื่อนด่านนี้ด่านนี้มันเป็นด่านกระดาษไงก็เลยโดนยิงง่ายถ้าเป็นโอดินอ่ะ
มัน
แต่พี่แต่พี่ก็ยิงพวกเราไปเก้าสิบตัวเลย
โก
ยิงไปเก้าสิบตัวแล้วนะ
โอเคผมขอบคุณทุกคนมากนะสำหรับผู้ชมทาง YouTube นะครับที่อยากร่วมสนุกแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมผ่าน Discord Channel Moddy หรือจะเข้ามาหาเพื่อนเล่นก็ได้เช่นกันนะครับ ที่ใต้ description คลิปนี้เลยนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวออกดิสอะไรกันตึ้งดึงตึ้งดึงนะเสียงเข้าคลิปด้วยนะโอเคครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็นคอมมู Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม